ครับเดี๋ยวมาลองกบยาง S1 นะครับ ค่ายโคราชานะครับ มีเหยื่อตัวใหม่ นานัทนะครับ เอาโดนแล้วโอ้ยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> น้องเฟิร์สโดนแล้วครับ เดินมานี่เลย เพิ่งจะตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยเลยตีไปกี่ไม้เมื่อกี้
ไม้เดียว
ไม้เดียวเอง เอาปลามาโชว์ด้วย
โอ้ยถือหน่อย ไปถอดรองเท้าเลย ชุบ นี่
ปลามาโชว์ด้วย
ก็
ไซส์สวยเลยครับ กบยาง S1 นะครับ
ในปาก
เต็มปากเต็มคำเลย อย่าง S1 สีอะไร
สี
สีส้ม
เหลือง
สีเหลืองอะ
เหลืองออกส้มๆในปากเลย
หมายคลองธรรมชาตินะครับ ถึงจะตั้งกล้องเสร็จ กลับเลย โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับกับกบยาง
ในปาก
S1
สุดยอดมากครับแก้ว